คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ โดยพรชัย จันทรศุภแสง คลิกใจให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Comtoday นะครับทาง FM 89.5 MHz วันนี้อยู่กับผมพรชัยจันทรศุภแสงนะครับ พี่มิ้ง Comtoday ประจำวันจันทร์ที่ 7 สิงหาคม 2566 นะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ของการหยุดแบบ long weekend จริงๆนะครับ หลายๆคนก็คงจะหยุดกันตั้งแต่เมื่อศุกร์ที่แล้วนะฮะ แล้วก็ไล่ยาวมาของพี่มิ้งเนี่ยหยุดศุกร์ที่แล้ว แล้วก็เสาร์อาทิตย์เนาะเสาร์อาทิตย์ ส่วนวันจันทร์ทำงานอังคารหยุดวันพุธก็กลับมาทำงานพฤหัสศุกร์ก็ทำงานปกตินะครับ ถึงแม้ว่าจะหยุดได้ไม่ได้เยอะเท่ากับหลายๆคนนะครับแต่ก็เชื่อว่าคนที่หยุดเท่ากับพี่มิ้งก็น่าจะได้เติมพลังเติมแรงใจในการกลับมาทำงานรวมถึงการเรียนหนังสือกันแบบเต็มอิ่มกันพอสมควรนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันที่จบที่ 6 ล้านนะครับประมูล iPhone รุ่นแรกสภาพใหม่ยังไม่แกะกล่องนะฮะอันนี้คือเรื่องที่เดี๋ยวเราจะมาคุยกัน แต่ก่อนที่จะคุยเรื่องนี้นะครับขออนุญาตอัปเดตสำหรับหลายๆคนเนี่ยก็มาแชร์ประสบการณ์กันว่าช่วงวันหยุดยาวไปเที่ยวไหนกันมาบ้างนะฮะพี่มิ้งไปสังขบุรีนะฮะกาญจนบุรีนะฮะสังขบุรีที่อยู่กาญนะ ไปกับหลานสาวพาไปนะครับก็สนุกดีได้ไปเดิน ส่วนที่เป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดเป็นอันดับ2ของโลกนะครับซึ่งเขาเรียกว่าสะพานมอญเนาะเข้าใจว่าอย่างนั้นก็ได้บรรยากาศนะครับเจอผู้คนที่ไปเที่ยว ใส่ชุดแบบชาวมอญกันแต่ว่า แอบสงสัยจังเลยผู้ชายทำไมใส่เสื้อลายเดียวกันผ้ากางเกงแบบเดียวกันหมดเลย ก็เดินไปเดินมานี้อาจจะงงหลงทางเหมือนกันถ้าเกิดหลงทางกันเพราะว่าชุดเหมือนกันหมดส่วนสุภาพสตรีก็จะมีชุดที่หลากหลายกว่าส่วนตอนเช้าวันถัดไปนะครับเราก็ไปทำบุญแบบโบราณจริงๆก็เหมือนทำบุญปกติแหละก็จะมีการอาหารให้อาหารเขาเรียกทำบุญตักบาตร ตักอาหารแล้วก็มีดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะได้บรรยากาศดีแล้วก็ไปทานโจ๊กตอนเช้าที่แถวที่เราตักบาตรหรือแถวตลาดก็มีความสุขกันไปอีกแบบหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าฝนจะตกยาวๆทั้งวันก็แล้วแต่นะ อ่ะมาที่เรื่องที่เราพี่มิ้งเกริ่นไว้ตอนต้นว่าจบที่ 6 ล้านประมูล iPhone รุ่นแรกสภาพใหม่ยังไม่แกะกล่องนะครับ ผ่านไปกว่า 16 ปีแล้วนะครับนับตั้งแต่ปี 2007 ที่ทาง Apple ได้เปิดตัว iPhone รุ่นแรกออกมาโดยตอนนั้นนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 19,000 ดอลลาร์สำหรับรุ่นความจุ4 กิกะไบต์ 4 กิกะไบต์นะครับฟังดีๆ ปัจจุบัน iPhone รุ่นดังกล่าวล่าสุดมีมูลค่าอยู่ที่ 190,000 ดอลลาร์ขึ้นมาประมาณ 300 เท่าของราคาเดิม นับเป็นอีกครั้งนะครับที่ iPhone รุ่นแรกกลายเป็นของมีค่าในหมู่นักสะสม หลังจากทางโรงประมูลเจ้าเก่าเจ้าเดิมอย่าง LCG Auction ได้เปิดประมูล iPhone รุ่นแรกครั้งใหม่แต่ครั้งนี้มีความพิเศษยิ่งกว่าครั้งไหนๆเนื่องจากว่าเป็น iPhone รุ่นแรกที่มาพร้อมความจุเริ่มต้น4 กิกะไบต์ซึ่งมีการผลิตไม่มากสืบเนื่องมาจากตอนนั้นผู้ใช้มองว่าความจุยังน้อยไปจึงมีการผลิตออกมาเพียง2เดือนเท่านั้น กล่องตัวเครื่องก็ถูกปิดผนึกอย่างดีจากโรงงานสภาพจึงใหม่มากๆและยังนำมาโดย หนึ่งในวิศวกรจาก Apple เองที่เคยมีส่วนร่วมในการเปิดตัว iPhone ครั้งแรกมาด้วยนะครับ จากประวัติดังกล่าวนะครับก็ส่งผลให้ iPhone รุ่นในตำนานนี้ถูกเสนอประมูลถึง 28 รายการโดยมี 5 รายการที่เสนอมากกว่า 100,000 ดอลลาร์และในที่สุดนะครับราคาก็จบที่ 190,000 ดอลลาร์หรือราวๆถ้าคิดเป็นเงินไทยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 6.5 ล้านบาทสำหรับผู้ที่ชนะประมูลนั้นนะครับคาดว่าอาจจะไม่แกะตัวเครื่องออกมาอีกเลยสืบเนื่องจาก iPhone รุ่นแรกรองรับ 2G ซึ่ง แทบจะไม่มีผู้ให้บริการในปัจจุบันเขาเปิดให้บริการ 2G แล้วนะครับแอปส่วนใหญ่ในเครื่องก็ยังคงใช้งานไม่ได้กลายเป็นของสะสมที่จะถูกเก็บไว้ในกล่องไปอีกนานเท่านานนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวคนมีตังค์เนาะบางทีก็อยากจะสะสมอะไรที่มันเป็นแบบ ของหายากของที่เป็น ของที่เป็นตัวหนึ่งในประวัติศาสตร์แต่จริงๆพี่มิ้งอยากได้เครื่องที่ สตีฟ จ็อบส์จับตอนแถลงข่าวมากกว่าอันนั้นน่าจะ value หรือมูลค่าสูงกว่านะครับ เครื่องบินไร้คนขับควบคุมจากระยะไกลบินส่งของได้อัตโนมัติอันนี้เป็นอีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจ เขาบอกว่าบินตามระบบริบบอน บริษัทสตาร์ทอัพด้านการขนส่งทางอากาศจากแคนาดาเผยโฉมเครื่องบินแนวใหม่นะครับเตรียมถอดที่นั่งนักบินออกเพื่อใช้ขนส่งตามชนบทโดยเฉพาะ ด้วยการควบคุมจากระยะไกลหรือใช้ระบบอัตโนมัติให้บินไปส่งด้วยตนเองนะครับ CEO ของบริษัทนี้เผยมีพื้นที่ชนบทและพื้นที่ห่างไกลหลายแห่งยังขาดการขนส่งจากเครื่องบินขนาดใหญ่ที่มีไม่บ่อยนักเหตุนี้เองนะครับทางบริษัทจึงได้นำเครื่องบินขนาดเล็กที่เคลื่อนย้ายได้ง่ายกว่ามาช่วยใช้บริการแทนนะครับ ตัวเครื่องบินเป็นแบบ 2 ที่นั่งโดยจะมีการถอดที่นั่งจากนักบินออกนะฮะปัจจุบันก็ยังอยู่นะฮะเพื่อให้มีพื้นที่สำหรับบรรทุกสินค้ามากขึ้นจากนั้นก็นำระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติเข้ามาใส่แทนพร้อมทั้งมีซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ด้วยการควบคุมระยะไกลนะครับก็คงต้องรอดูว่าหลังจากที่ทำตรงนี้แล้วจะเป็นยังไงนะครับมาที่ข่าวนี้ดีกว่าครับขอเล่นด้วยคนนะฮะ Apple กำลังพัฒนาเปิดว่ากำลังพัฒนา Apple GPT กะจะท้าชนกับ ChatGPT ซึ่งปัจจุบันโอ้โหฮอตฮิตมากๆนะครับ นักข่าวบูมเบิร์กนะครับเปิดเผยข้อมูลจากข่าววงในว่า Apple กำลังซุ่มพัฒนา Apple GPT หรือ AI ของตัวเองเพื่อท้าชนกับ ChatGPT ชื่ออย่างเป็นทางการนั้นยังไม่มีนะครับแต่วิศวกรในภายในบางคนเรียกมันว่า Apple GPT แต่น่าเสียดายนะครับที่ Apple ยังไม่มีกำหนดเปิดตัว ให้กับผู้ใช้ทั่วไปในเร็ววันนี้แต่มีเป้าหมายที่จะประกาศเปิดตัว AI ดังกล่าวในปีหน้า รายงานระบุนะครับว่า Apple เนี่ยได้สร้าง framework ของตัวเองโดยใช้ชื่อรหัสว่า AGA AGAX นะเพื่อสร้างโมเดลขนาดใหญ่ภาษาขนาดใหญ่ซึ่งเป็นระบบที่ใช้ AI ในการรองรับคำสั่งต่างๆเช่นเดียวกับ ChatGPT ของ OpenAI และ Bard ของ Google สิ่งที่ยืนยันข่าวนี้ก็คือ Apple ได้เริ่มประกาศรับสมัครงานเพื่อค้นหาผู้เชี่ยวชาญด้าน Generative AI และมองหาวิศวกรที่มีความเข้าใจนะครับอย่างถ่องแท้เกี่ยวกับโมเดลภาษาขนาดใหญ่ สิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับคือ Apple มักจะพัฒนาเทคโนโลยีใดๆได้ช้ากว่าบริษัทอื่นเสมอแต่เมื่อเปิดตัวก็มักจะเป็นสิ่งที่โดดเด่นกว่าเทคโนโลยีที่มีอยู่ในปัจจุบัน ยกตัวอย่างเช่น AirPods และแว่น VR ที่เพิ่งเปิดตัวไปได้ไม่นานนะแต่จริงๆแล้วพอเปิดปุ๊บก็เป็นที่ฮือฮาในวงการกันทุกๆครั้งเลยครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
มาแน่นะครับ AI Pro Google Meet เปลี่ยนภาพพื้นหลังให้เนียนขึ้น ยังประชุมออนไลน์กันอยู่ใช่ไหมครับ Google เขาก็เลยเตรียมเปิดฟีเจอร์เด็ดที่หยิบเอาเทคโนโลยีอย่างปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI เนี่ยมาทำให้การเข้าประชุมมันเราดูมีความสุขและปังมากขึ้น แอปประชุมยอดฮิตนะครับอย่าง Google Meet เผยว่ากำลังเตรียมทดสอบฟีเจอร์ใหม่ในสหรัฐอเมริกาโดยจะเป็นฟีเจอร์ในการสร้างพื้นหลังได้เนียนขึ้นด้วยการใช้ AI มาคอยประมวลผล AI จะสามารถสร้างภาพแบบที่เราต้องการได้เลยเพียงแต่ระบุว่าความต้องการในการต้องการเนี่ยอยากจะได้อะไรในช่องค้นหาวิธีการใช้งานก็เข้าไปที่ เว็บนะครับ meet.google.com จากนั้นเลือกเข้าห้องประชุม คลิกใช้ Effects นะครับ เลือก Generate a background Generate a background นะฮะ ป้อนคำที่เราต้องการได้เลย ในช่วงแรกนะครับ จะเปิดให้ใช้งานผ่าน PC ก่อนจะเปิดให้ใช้ผ่านสมาร์ทโฟนในอนาคต สำหรับคนกลุ่มแรกที่ได้ใช้งานของตัวนี้ก็คือ Google Workspace Lab ที่จะช่วยพัฒนาฟีเจอร์ก่อนจะเปิดให้ทุกคนได้ลองใช้กันนะครับ ข้อดีของการเอา AI มาใช้เป็นพื้นหลังก็เพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับผู้ใช้งานมากขึ้น เพราะว่าบางคนก็ไม่สะดวกที่จะเปิดกล้องให้เห็นพื้นที่ ส่วนตัวหรือห้องนอนตัวเอง อาจจะสวยเกินไปหรือรกเกินไปก็ไม่รู้นะครับ ทำได้จริงไหมนะครับ กับข่าวนี้เหมือนกันก็คือทำได้จริงไหมใช้ ChatGPT เป็น Life Coach ช่วยเยียวยาปรึกษาภาวะซึมเศร้า ใครเคยจินตนาการไหมครับว่าเราจะใช้ ChatGPT ทำอะไรเราบ้าง ให้เราได้บ้างนะฮะ มีผู้หญิงรายหนึ่งในอเมริกากำลังใช้ ChatGPT เนี่ยเป็น Life Coach ให้กับตัวเอง รวมทั้งใช้ปรึกษาปัญหาทางจิตเนื่องจากการเข้าไปบำบัดโรงพยาบาล หรือการเข้าพบจิตแพทย์นั้นราคาแพง คาร่านะฮะวัย 19 ปีจากเบิร์กเลย์แคลิฟอร์เนีย ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่าเธอชอบคุยกับ ChatGPT เพราะว่าเธอสามารถทิ้งสิ่งต่างๆ ลงไปในนั้นด้วยความแบบเต็มที่ด้วยความสะใจด้วยความแบบไม่ต้องกักเก็บอะปลดปล่อยได้หมดเลย ซึ่งน่าจะหมายถึง AI เปรียบเสมือนคนที่รับฟังเธอได้ทุกอย่าง และสามารถให้ข้อแนะนำที่ดีกับเธอ ไม่ว่าจะเป็นการรักษาเยียวยาทางจิตใจ ทั้งจากการทำงานภาวะซึมเศร้า ซึ่ง AI เนี่ย จะเสนอตัวเลือกที่สามารถทำได้ทันทีโดยไม่ต้องใช้เงินหรือใช้ความพยายามมากจนเกินไป นอกจากนี้นะครับ ChatGPT ดูเหมือนจะเชี่ยวชาญในการแก้ปัญหาความกังวลทางอารมณ์ได้ดี ซึ่งในข้อมูลเนี่ยได้มีการยกเคสของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีปัญหากับลูกของตัวเองที่กำลังเข้ามหาวิทยาลัย โดยเธอได้พยายามโน้มน้าวให้ลูกชายเนี่ยหางานทำในช่วงซัมเมอร์ก่อนที่จะเข้าเรียน แต่ก็เกิดความตึงเครียด หรือว่าความบึ้งตึงกันระหว่างแม่กับลูกนะ ChatGPT เนี่ยได้แนะนำให้เธออดทน รวมทั้งแนะนำคำพูดต่างๆ ที่จะสร้างความเข้าใจมากขึ้น เธอบอกมาว่ามันช่วยได้ดีกว่าการไปหาข้อมูลใน Google ได้คำตอบที่ชัดเจน รวดเร็วกว่า และเป็นส่วนตัวมากกว่า ก็แง่เนาะ ส่วนตัวก็คิดว่าในอนาคตต้องมีการใช้ ChatGPT เลี้ยงลูกแน่ๆเลย คุณคิดว่ายังไง ลองมา ตอบพี่มิ้งกันนิดหนึ่งครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
จับโป๊ะนะฮะจับโป๊ะโป๊ะอะไรเขาบอกว่า iPhone กรรมการยังเข้าใจผิดคิดว่าเป็นภาพจากฝีมือ AI จับโป๊ะ iPhone นะฮะกลายเป็นข่าวฮือฮาหรือที่ฮือฮาเมื่อกรรมการตัดสินไม่ให้ภาพถ่ายจาก iPhone เข้าร่วมการแข่งขันเพราะคิดว่าภาพนั้นใช้ AI สร้างขึ้น ซูซี่ ด็อกเกอร์ตี้นะฮะได้ใช้ภาพที่ตัวเองถ่ายจากนิทรรศการ Powerhouse Museum ในแคมเปญโฆษณาแฟชั่นสุดหรูของ Gucci ส่งเข้าประกวดในซิดนีย์ ในภาพแสดงให้เห็นถึงความคมชัดสีสันและเธอยืนยันว่าได้ถ่ายภาพลูกชาย สวมเสื้อคาร์ดิแกนสีแดงถ่ายคู่กับหุ่นจำลองจากกล้อง iPhone ของตัวเอง แต่รูปถ่ายของเธอถูกตีกลับโดยคณะกรรมการและถูกตัดสินว่ารูปของเธอนั้นถูกสร้างจาก AI เพราะจากการประกวดครั้งนี้มีข้อกำหนดและเงื่อนไขระบุชัดเจนว่าห้ามใช้โปรแกรมช่วย เธอพยายามต่อสู้นะครับและยืนยันว่าไม่ได้มีการใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI อย่างแน่นอนแต่มันก็สายเกินไปครับเพราะว่าปัจจุบันยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ารูปถ่ายดังกล่าวเนี่ยสร้างจากคนหรือ AI ดร.แพทริก ฮัตซิงนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้ AI ในมหาวิทยาลัยโมนาชเนี่ยเผยว่าวิธีเช็ครูปที่สร้างจาก AI สามารถสังเกตที่ทรงผมและดวงตาจะมีความไม่ละเอียดเท่ากับรูปถ่ายจากในมือถือแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับปัจจุบันเทคโนโลยี AI ก็ถูกพัฒนาให้มีความละเอียดมากขึ้นทำให้ภาพนั้นอาจจะดูสมจริงมากทำให้ยากต่อการเช็คนะครับซึ่งพี่มิงเข้าใจว่า ปัจจุบันก็น่าจะมีเว็บไซต์หลายๆแห่งเนี่ยเขาทำหน้าที่ในการตรวจสอบแต่ก็อย่างที่บอกแหละครับว่า บางทีมันก็มีความคาบเกี่ยวค่อนข้างจะหมิ่นเหม่เหมือนกันว่าภาพนี้มันเป็นภาพจาก AI หรือเป็นภาพที่มนุษย์สร้างขึ้นมาจริงๆเพราะว่าด้วยกล้องด้วยโปรแกรมด้วยอะไรหลายๆอย่างในปัจจุบันเนี่ยมันก็มีความสามารถในการทำงานได้ดีหรือในความสามารถในแง่ของการทำภาพให้มันดูสวยที่เก่งขึ้นนะครับรวมถึงพี่มิงเข้าใจว่ากล้องมือถือหลายๆรุ่นเองเนี่ยเขาก็มีผมอาจจะเรียกว่า AI นะฮะเข้ามาช่วยในการตกแต่งภาพก่อนที่จะส่ง output ขึ้นหน้าจอให้เราได้ชมหรือว่า display กันบนหน้าจอมือถือมันก็เลยตอบยากเหมือนกันว่าสุดท้ายเนี่ยมันเป็นผลงานของคนหรือว่าเป็นผลงานของ AI ก็คงยังเป็นเรื่องที่ต้องถกเถียงกันอีกยาวไกลพอสมควรสำหรับยุคนี้นะครับก็รอดูแล้วกันว่าในอนาคตเนี่ยมนุษย์เราจะสามารถรับมือกับเทคโนโลยีเหล่านี้ได้ดีขนาดไหนแล้วเราต้องซีเรียสขนาดไหนว่าผลงานตัวนี้ AI สร้างหรือมนุษย์สร้างเพราะว่าสุดท้ายแล้ว เราก็ได้ output ออกมาเพื่อใช้ประโยชน์ได้ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นักนะครับเราอาจจะต้องรอเทคโนโลยีใหม่ๆที่จะเข้ามาช่วยสแกนหรือตรวจสอบความชัดเจนเรื่องภาพได้ละเอียดขึ้นในลำดับต่อไปนั่นเองครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
กว่าจะรู้ตัวสหรัฐพลาดหนักนะครับใส่อีเมลผิดส่ง inbox ถึงพันธมิตรรัสเซียนะฮะไปไก่หน้าผากกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ากว่าจะรู้ตัวก็ผ่านไปเกือบทศวรรษแล้ว มีรายงานว่าคนในหน่วยงานรัฐบาลสหรัฐเนี่ยเผลอพิมพ์ชื่ออีเมลลงท้ายผิด จนเผลอส่งอีเมลทางการทหารนับล้านฉบับไปยังประเทศที่เป็นพันธมิตรของรัสเซีย แพนตากอนนะครับแถลงข่าวด่วนหลังมีรายงานพบอีเมลทางทหารของสหรัฐนับล้านฉบับถูกส่งไปยังประเทศมาลี ที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับรัฐบาลรัสเซียซึ่งทางกระทรวงได้ตระหนักถึงปัญหานี้แล้วสาเหตุเกิดจากคนในหน่วยงานเผลอพิมพ์ชื่ออีเมลลงท้ายชื่อผิดไป1ตัวจากที่ควรจะเป็น .mil ชื่อโดเมนเนมที่ใช้ในกองทัพกลับกลายเป็น .ml ชื่อโดเมนของประเทศมาลีแทนนะตกตัว i ไปตัวหนึ่งนะหนักไปกว่านั้นนะครับ Financial Times เผยเคยมีผู้รับเหมาชาวดัชที่ชื่อว่า โจนาเนสนะฮะได้พยายามแจ้งเตือนเรื่องนี้มาหลายครั้ง นับตั้งแต่ปี 2014 จนปล่อยให้อีเมลที่มีข้อมูลของสำคัญของประเทศเนี่ยหลุดลอยออกไปนับล้านฉบับในช่วงเกือบ 10 ปีที่ผ่านมานะครับ ย้อนกลับไปเมื่อเดือนมกราคมนะครับ จอนาเนสนะฮะเผยตนเองได้พยายามรวบรวมอีเมลที่ส่งผิดทั้งเกือบทั้งหมดเนี่ยส่งให้ทางเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐอีกครั้งแต่ครั้งนั้นก็เป็นครั้งสุดท้ายแล้วเพราะปัจจุบันคงไม่มีการเตือนอีกส่วนข้อมูลสำคัญที่หลุดออกไปนั้นก็มีตั้งแต่เอกสารทางการทูตการคืนภาษีรหัสผ่านและรายละเอียดการเดินทางของเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่ลงละเอียดทั้งวันที่เช็คอิน หมายเลขห้องยันชื่อเต็มและยศกันเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่ทางกองทัพอาจจะต้อง จำไปอีกยาวหวังไว้ให้ป้องกันและแก้ไขสถานการณ์โดยไวนะครับ Firefox นะข่าว Firefox บ้างหายกันไปนานเขาบอกว่า Firefox ใช้ได้แล้วนะครับปรับความคมชัดด้วย AI ดู YouTube ได้แบบ 4K เทคโนโลยีวิดีโอ Super Resolution ของ NVIDIA ที่สามารถขยายความคมชัดให้เราดูวิดีโอ Full HD 1080p บน YouTube แต่ได้ความละเอียดแบบ 4K กำลังรองรับการใช้งานบน Firefox ซึ่งก่อนหน้านี้จะรองรับแค่ Chrome อย่างเดียวก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับหลายคนนะครับ ข้อมูลดังกล่าวมาจากบัญชีของ Reddit นะฮะที่เขาได้ทดสอบฟีเจอร์ใหม่บน Firefox และพบว่ามันสามารถใช้งาน RTX Video Super Resolution ได้เหมือนกัน แต่เรื่องนี้นะครับยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการจาก Firefox และ Nvidia แต่ผู้ใช้ดันค้นพบซะก่อนนะก็ถือเป็นข่าวดีแล้วกัน ถึงมันจะหลุดออกมาก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะว่าไหม
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกใจให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
มาที่ข่าวคนไทยสร้างเอง AI ตรวจจับคำหยาบใช้กรองข้อความบนโซเชียลแหมเป็นข่าวที่ดีจริงๆนะครับ เขาบอกว่าข้อความหยาบคายบนโซเชียลกำลังถูกจับตาโดย AI ที่พัฒนาจากฝีมือคนไทย เป็น 2 อาจารย์สอนวิทยาการคอมพิวเตอร์ รองศาสตราจารย์ดร.สุภวงศ์ทั่วรอบและดร.ธนพลนรเศรษฐ์นะครับนำทีมนักศึกษาคณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ICT ของมหาวิทยาลัยมหิดล ร่วมกันคิดค้นอัลกอริทึม Falcon ช่วยสแกนข้อความบนโซเชียลที่ถูกมองว่าเป็นมุมมืดของสื่อสังคมออนไลน์ สร้างพฤติกรรมเลียนแบบพวกเขาใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI เนี่ยช่วยสร้างชุดข้อมูลเพื่อทดสอบระบบคัดกรองคำพูดที่ไม่เหมาะสมทั้งคำพูดคำหยาบคำเปรียบเปรยเสียดสีคำก้าวร้าวรุนแรงหรือคำที่ส่อไปในทางลามกอนาจารนะครับ โครงการนี้เป็นโครงการวิจัยที่ใช้เทคโนโลยี Co-Training ในการฝึกสอนปัญญาประดิษฐ์ให้เรียนรู้ลักษณะของภาษาหยาบคายจากทั้งคำพูดและข้อสังเกตจากบริบทเช่น reaction หรือข้อความที่อยู่รอบๆเพื่อเพิ่มความมั่นยำเนื่องจากภาษาไทยมีความเฉพาะตัวบางทีส่งไปตรงๆบางคำมันเป็นคำที่ไม่หยาบหรอกแต่พอเขียนรวมกันบริบทรวมกันมันกลายเป็นคำหยาบซะงั้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะพวกเขาได้ร่วมกันติดแท็กข้อมูลและสร้างคลังข้อความที่มากพอเพื่อใช้ทดสอบกับกลุ่มตัวอย่างโดย Falcon นะครับสามารถพัฒนาต่อยอดเป็นโปรแกรมอัตโนมัติสมบูรณ์แบบเพื่อใช้คัดกรองภาษาที่ไม่เหมาะสมในสื่อสังคมออนไลน์ได้อย่างน่าสนใจซึ่งตรงนี้นะครับก็จะช่วยทำให้ประหยัดเวลาแล้วก็งบประมาณเปรียบเทียบกับการเฝ้าระวังและก็คัดกรองด้วยมนุษย์เพราะว่าต้องไปจ้างคนมานั่งทำนะครับโครงการนี้ยังคงต้องการทุนสนับสนุนเพื่อพัฒนาศักยภาพและต่อยอดเป็นโปรแกรมที่สมบูรณ์แบบในอนาคตซึ่งตรงนี้ก็เป็นกำลังใจและถ้าใครมีน้ำพักน้ำแรงหรืออยากจะสนับสนุนก็สามารถเข้าไปร่วมสนับสนุนโครงการนี้ได้นะครับ ปิดท้ายกับข่าวนี้ครับง่ายกว่าเดิม Google จัดให้ใส่คำบรรยายใต้ภาพนะครับเป็น Tech Hub เขาแชร์เทคนิคใส่คำบรรยายใต้ภาพในเอกสารได้ง่ายขึ้นเคยหัวหมุนกันไหมครับว่าอยากใส่ตัวอักษรใต้รูปในเอกสารแต่วิธีการทำมันยุ่งยากเกินไป Google Workspace เปิดตัวฟังก์ชันใหม่ให้ทุกโปรแกรมนั้นใช้งานง่ายขึ้นด้วยการปรับปรุงการเข้าถึงแล้วก็เปลี่ยนวิธีการเพิ่มข้อความใต้รูปง่ายๆโดยไม่ต้องกดคลิกขวาอีกต่อไปโดยปกติแล้วเราจะใส่คำอธิบายใต้ภาพเนี่ยเราก็ต้องคลิกขวาแล้วเลือกคำว่า image option แล้วเลือกคำว่า alternate text ก่อนจะใส่ข้อความไปเวลาเอาเมาส์ไปวางก็จะมีข้อความขึ้นมาแต่ล่าสุดนะครับเราสามารถคลิกที่รูปและเลือกคำว่า alternate text นะฮะจะขึ้นมาให้ทันทีเพื่อเพิ่มความสะดวกในการทำงานหรือการใส่ข้อความตรงนี้ได้นะครับก็ลองไปดูแล้วกันฟังก์ชันเสริมนี้จะทยอยเปิดให้บัญชี Google Workspace สามารถใช้งานได้ภายใน 15 วันใครที่ใช้ Google Workspace นะ Workspace อยู่แล้วเนี่ยทำงานด้านเอกสารอยู่ก็รออัปเดตนิดนึงนะลองอัปเดตนิดนึงก็น่าจะใช้งานได้นะครับเอาละครับเวลาของวันนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วประชาสัมพันธ์นิดนึงสำหรับงาน Comtech ที่กำลังจะเกิดขึ้นที่Fortune นะครับใครที่เป็นสาวก IT และช่วงนี้ยังขาดอุปกรณ์อะไรบางอย่างก็ลองเดินไปช้อปปิ้งกันดูนะครับภายในงานมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายเลยกันทีเดียวนะครับงานจัดขึ้นที่ Fortune ตรงสี่แยกพระราม 9 นะครับใกล้ๆออฟฟิศพี่มิงเลยมาแล้วมาทักทายพี่มิงก็ได้เพราะว่านั่งรถไฟฟ้าอีก1สถานีมาก็มาถึงศูนย์วัฒนธรรมก็จะมาถึงบริษัทพี่มิงเหมือนกันนะครับก็งานนี้ Commart นะฮะแล้วก็ Tech Hub ก็เป็นหนึ่งใน media partner ที่ช่วยสนับสนุนนั่นเองนะครับเวลาของสัปดาห์นี้หมดลงแล้วไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ
รายการ Comtoday สนับสนุนรายการโดย บริษัท ARIP จำกัดมหาชน และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม